อยากจะฝาก ตชดน้องชายของข้า ได้ดูแล รักษาสยามประเทศของพวกเราเราจะไม่ทิ้งกัน เราจะไม่ทิ้งฐาน เราจะไม่ทิ้งชายแดน เราจะ ไม่ทิ้งแผ่นดินไม่ทิ้งแผ่นดิน ก่อนจะนอน ข้าวอนลุนคอนต่างแดนก่อนเคยได้นอน
กอดแฟนเคยหนุนแขนแทนหมอนทุกคืน ต้องมาแรมร้อน นอนกลางป่าภาวะกอดปืน คิดว่านางใกล้สางก็ตื่น กลายเป็นปืนสะอื้นเอา
ตำรวจชายแดนต้องจากแฟนแสนรักหักใจ ตระเวนเข้าแนวป่าไพร หวาดหวั่นไหว อะไรควัน อ่อนที่นอนกอดปืนนอนความชื่นคงนอนกอดหมอนยามนิทราภาวะอาวรณ์ใจร้าวร้อนนอนเมื่อเพ้อฝัน